ผู้ชายอะไรน่ารักขนาดนี้เนี่ย
เฮ้ยพวกมึงกูมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
มีเรื่องทุกวี่ทุกวันเลยเนี่ยมีเรื่องอะไรอีก
พี่พลอยอ่ะตายแล้ว
ฮะ
ในจินตนาการมึงอะนะตายแล้ว
เอียเอ้ยยังไม่ทันรู้จักเลยว่ามึงตายซะแหละ
จริงๆนะเว้ยพี่บอมอ่ะแฟนพี่พลอยอ่ะบอกกูว่าพี่พลอยอ่ะตายตั้งแต่สองปีก่อนแล้ว
เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะมึงเนี่ย
เฮ้ยมึงมึง
อะไร
อะไร
ด้านหลังมึงอะหันไปดูก่อนมึง
ใครวะ
อีดอกแม่งเลยขากระเพกเลย
เฮ้ยใครวะมึงอย่าบอกนะว่าพี่พลอยอ่ะตัวเตี้ยๆอย่างเงี้ย
ตัวแบบ
เออคนเนี้ย
โอ้ย
เฮ้ยฟังกูก่อนดี
จริงปะเนี่ย
มึงจะอยู่ดังเหี้ยอะไรล่ะไปดิ
มึงก็ไปก่อนนะมึง
เฮ้ยฟังกูก่อน
ฟังเหี้ยอะไรแล้วมันตายข้างหลังมึงแล้วเนี่ยไป
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมึง
โอ๊ยอะไร อะไร
ฟังฟังนิดนึง อุ้ยอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยมึงเอาไงต่อดีวะ
โอ้ไม่ฟังแล้วจะใครไว้ใครก็
ไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้นดีกว่า
โอ้เดี๋ยวค่อยคุยมึงอ่ะวิ่งมาก่อน
พี่ พี่ อ้าวน้อง
นะพี่
เดี๋ยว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 พี่เผลออะไรกันเนี่ย
ผีพี่พลอยไปเกี่ยวเจอผีพี่พลอย
ผีพี่พลอยใครบอกมาเนี่ย
ใช่ใช่พี่บอมแฟนพี่พลอยบอกหนูมา ใช่พี่นี่มันเจอมา เฮ้ยฟังกูก่อนดิพวกมึงฟังกูก่อน
โอ้ยช่างมันเถอะ
เรื่องวันนั้นอะ
ความจริงแล้วอ่ะพลอยยังไม่ตาย บอมทะเลาะกับพลอยหนักมาก พลอยจึงบอกเลิก บอมควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ จึงผลักพลอยตกบันได บอมเครียดมาก
แล้วสุดท้ายอะ
แล้วสุดท้ายเป็นไงพี่
บอม ก็ ตาย
ทุกๆวันพลอยจะเขียนไดอารี่เพื่อให้บอมอ่าน พลอยจะเก็บไดอารี่นี้ไว้บนล็อกเกอร์ ถ้าใครเจออย่าหยิบมันนะ เพราะบอมห่วงไดอารี่เล่มนี้มาก เขาว่ากันว่า ถ้าใครหยิบมันจะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น
เจอเลยอ่ะไม่รู้แสดงว่าพี่พลอยไม่ใช่ผีไงมึง
ใครโทรมา
แล้วกูไปเจอใค
เฮ้ยทุกคน นี่มัน เวลาหกโมงแล้วนี่
ชิบหายแล้ว เอา เอา ไอเด็กพวกนี้นี่ อุตส่าห์มาหา คนแม่งก็เดินลำบากหายเลย ขากู จะตามมึงอีกเนี่ย